สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น หมดนะ
เดี๋ยว
ของน้องก่อน
โอ้
ดูมา พี่ว่าให้น้องฤทธิ์เขาห้อยจะเท่กว่ามดดำ
ไม่ที่เมื่อกี้ลิศเอาคอหนีเนี่ยไม่ได้กลัวเงินหายนะครับ
กลัวอะไรฮะ
กลัวพี่มดดำจูบปากครับ
ดู
โอ้ไอ้เตี้ย
ไป
ไอ้เตี้ย
ให้น้องเขาหน่อย
หนังสือเนื้อหามันไปเรียนมาทำไม
เพราะว่า
โอ้โหพี่มดดำรู้หรือเปล่าว่างานนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนอื่นเรียกมานี่ไม่มานะครับเนี่ย
ไปน้องพูดก็ฟังหน่อยดิ
ให้มันพูดไปให้มันพูดไป
ครับผม
งานอื่นที่งานพูดจริงๆนะครับงานนี้คนอื่นเรียกมานี่ไม่มานะครับเห็นว่าเป็นพี่มดดำก็เลยมานะครับ
ครับผม
คิดถึงแฟนๆด้วยคิดถึงพี่มดดำด้วย
โหนี่แฟนคลับนี่ตามมาเขาบอกว่าแฟนคลับเรนนี่สุดยอดอันไหนอยู่คนไหนให้เมื่อกี้นี้
ตอแหลเปล่า
ไหนฮะอยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
ไหน ใครให้ฮะ
อยู่ไหนอะ
ผมไม่กล้าแสดงตัวครับเดี๋ยวคนไปขอ
อยู่ไหน
ไม่ถามจริงๆถามจริงๆเถอะฮะว่า
เงินครับ
อยากรู้
กลัวมันไม่ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งฮะบ้านมันซื้อ 3-4 หลังแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้พูดไปแล้วพี่มดดำ
แต่ยังไงแล้วพี่ว่าลิศเอา
ขอใบหนึ่งสิถ้าไม่มีเงินกูจริงๆขอใบหนึ่ง
นะครับผม พี่ว่าเดี๋ยวลิศเอาไอ้เนี่ยครับมันต้องเอาสีแสงสีม่วง
แสงสีม่วง
ใช่ใช่ดูว่ามันมีลายน้ำเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้กำลังระบาดมาก
อะไรอยู่สิ ขอถามจริงๆนะฮะแฟนคลับลิศนี่มันรวยอะไรกันมาฮะ
เอาเขามีตังค์เว้ยแฟนคลับลิศเสียงมา
พี่มดดำ
ถามหน่อยเถอะ
คือฉันงงมากไปชอบอะไรมันวะ
เอา
เอาก็คนมันน่ารักอะเสียงมา
พี่มดดำครับอันนี้
ยังเห็นไอ้ตูมตามเนี่ยมันจะมีความหล่อ ฉันยังโอเค
พี่ลิ้นหล่อป่ะพี่ลิ้นหล่อป่ะ หล่อแล้วไงหล่อแล้วไง
นี่แฟนคลับมาจากกรุงเทพมีบ้างไหมฮะเนี่ย
ใครมาจากกรุงเทพบ้าง
บอกคุณถึงว่าสายการบินถึงเต็มก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
โอ้มาเยอะนะ อ๋ออันนี้เขามารถสีแดงครับผมครับผม
เหมารถจะมาเหรอ
เหมารถมาฮะครับผมเอาล่ะลิศช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่ารับเรียนหนักเลยทีเดียว
ครับ เรียนหนักมากครับตอนนี้
เป็นยังไงบ้างคิดถึงไมโครโฟนไหม
คิดถึงมากครับ
ไอ้ลิศ
นะฮะ
พี่มดดำก็
ไม่ใช่แกติดฉัน 3,000 แกเอามาก่อน
โอ้โห
โอ้โห
นี่ไปยืมมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มันติดฉันไว้ 3,000 กว่าด้วยค่าหวยเลยนะมันฝากซื้อหวยด้วย
ไม่เป็นไรหรอก แหมซอแค่ 3,000 บาทเอง
ใช่จิ๊บจิ๊บพี่มดดำ
บางคืนซอไปอ่ะโอ้ยเป็นหมื่นเลยนะซอ
ใช่ครับพี่ เอ้ยเดี๋ยวพี่มดดำไปกินข้าวมาด้วยครับวันนี้
ทำไม
ใส่ผ้ากันเปื้อนมาด้วย
โอ้ย มันเป็น
ลืมตัว
มันเป็นดีไซน์ของ เขา
ดีไซน์เหรอครับ
ใช่
พี่นึกว่าเวลากินข้าวกลัวมันร่วง
แล้วแฟนก็เลยแอบปากเสียนะฉันก้าวเข้ามาตรงนี้ปุ๊บฉันแฟนคลับแกแทนที่จะสนใจอยู่ไม่เสือกมองเป้าพี่กางเกงพี่เป้าขาด
ครับผม
ทำไมฮะไหนครับไหนครับ
แฟนคลับแก
ไหนครับ
ฉันไปเย็บมาแกไปดู
เออ
ฉันไปเย็บมาแล้วเว้ย
ใช่
อ๋อ เขาเรียกว่าความหวังดีนะครับ
ครับ
เขาไม่อยากให้ส่วนที่ไม่น่าดูของพี่มดดำมันเล็ดลอดออกมา
เขาเรียกว่าไม่ใช่ส่วนที่ไม่น่าดู
ยังไงเขาเรียกไงครับ
เขาเรียกปานีโม ครับผม เดี๋ยวพี่มดดำเลี้ยงปานีโมด้วย
ไม่ทำไมแบบ
นี่ก็เคยซิปแตกขึ้นเวทีนะพี่มดดำ ไม่มีใครบอกลิ้นเลย นะ ไม่มีใครบอกลิ้นเลยทุกคนปล่อยเดินแบบด้วย
อ่าฮะ
เดินแบบด้วยใส่เสื้อผ้าดูดีแต่กางเกงเป้าเป็นรูอย่างเงี้ย
เหรอ แล้วไปอยู่ขอนแก่นมีเพื่อนมีฝูงกับเขาบ้างไหม
มีเพื่อนแต่ฝูงยังไม่มีครับ
ครับผมคนเว้ยไม่ใช่ควายจะมีฝูง
คนไม่ใช่ยีราฟนะครับ
เหรอ
เล็กมาขมิบมาข้างหน้าหน่อย
ขยับครับ
ขยับมันไม่ค่อยชิดขมิบเนี่ยชิดสุดแล้วครับผมอยากจะถามนิดว่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับเพราะว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยเป็นห่วงพี่เหลือเกินเรียนหนักไหมแล้วก็นอนดึกไหมตรงนี้
ไม่เห็นมันจะเรียนเลย
อยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆเรียนไม่หนักนะครับเพราะว่าวันๆก็เอาหนังสือไปไม่ได้เอาข้าวสารไป
ครับ อ๋อ มดดำ
ก็บอกแล้ว
มีเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเราใส่เต็มเลย
ลงไปแล้วลงไป
ครับผม
มาทำไม
ก็ยังบอกว่างานนี้มาเพื่อพี่มดดำคนเดียวเลย
ครับผม เรียนไม่ขนาดเพราะเอาสื่อไป
ครับ
2-3 เล่ม
ไม่แต่นี่ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่การเรียนนะครับอยู่ที่คนที่บีบีมากวน
อยู่ที่ไหน อ๋อ
คือชอบบอกว่าเหงาใจหรือว่าอยากได้เด็กผู้ชายที่ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ชอบบีบีมาหา
อ๋อ เป็นซอทางเมืองนนท์นะฮะซอทางเมืองนนท์
ที่กรุงเทพเขาต้องใช้แบงค์เอาแต่
ครับผม อ๋อ
อันนี้เขาจะกล่าวว่าจะเอาฟรีอะไรเงี้ยจะกินฟรี
ครับผม ก็เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยมดดำก็แต่ไม่ใช่พี่มดดำเนาะ
ไม่ใช่พี่มดดำไม่ได้พูดถึงพี่มดดำ
โล่งอกเลยอ่ะ
โอ้บอก
ถ้าอยากรู้ว่าไม่ใช่พี่มดดำพี่โล่งอกโล่งอกนะครับผมนะฮะถ้า ไม่สวย ทำตัวให้รวยแล้วใช้เงินซื้อแบบพี่มดดำนะครับ ครับผม ฮ่าฮ่าตรงนี้น้องฤทธิ์แล้วตอนนี้นี่เรียนแล้วเดี๋ยวจะมีแบบมีตอนนี้เขาไม่ให้น้องฤทธิ์เนี่ยออกซิงเกิลใหม่เขามีแบบว่าเกินมาหรือยัง
นี่แก ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ครับผม
เขาไม่ให้
โถ
ไปแล้วไปแล้ว
ทำนี่เป็นผู้ปกครองมัน
เป็นจริงมีเหรอซิงเกิลมีเหรอ
ครับ มีไหมมีไหม
ยังไม่มีครับ
คอนเสิร์ตเอาแล้ว
ตอนนี้ตั้งใจก่อน
ตอนนี้เรียนก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต The Star อะไรนะ5 6 7 8 นะครับ
ครับ
5 6 7 8 นะครับ
แกไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวน้องเขารุ่นน้องลิ้นรุ่นไหน
รุ่น 6 ครับ
รุ่น6
ครับ
นะครับ5 6 7 8ก็น่าจะมีฤทธิ์อยู่ด้วย
คือตอนแรกก็บอกว่าไม่ขึ้นหรอก
อ่า
แต่เขาบอกว่าขาดดินไม่ได้จริง
ครับครับครับ
โอ้
ดูกัน
อีเซียว
ฮ่าฮ่า
อีเซียว
ความหล่อไม่แน่ใจนะแต่ความน่ารักพี่ confirm เนาะ
อันไหนตอนนี้ใครได้บัตรแล้วบ้างยกมือหน่อยเลยครับ โอ้โหทำไมมีบัตรน้อยจังเลยที่ไม่ยกมือไม่ไปดูกันเหรอ
ที่ได้นี่ไม่ได้ซื้อด้วยนะฮะ
ได้ยังไงครับ
ตามเล่นเกมตามคลื่นวิทยุตามนู่นตามนี่แล้วกัน
เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าคุณคะก่อนที่จะไปไกลกว่านี้พี่เชาเขาบอกว่า
ครับ
น้องเอลิสหลบไปจะขอบคุณคนที่จัดงานก่อน
เอา
เฮ้ยน้องมันอยู่ด้วยได้ไม่เป็นไร
อยู่ด้วยได้เดี๋ยวขอบคุณด้วยได้ครับ
เอาละฮะเราถ้าสมมติไม่มีพวกท่านเหล่านี้เราเกิดงานนี้เราคงพาลิศมาไม่ได้แน่นอนนะฮะ
ครับ
เราต้องขอขอบคุณท่านแรกของเรากันเลยนะครับ AIS ชีวิตในแบบคุณ
ขอเสียงให้กับ AIS หน่อยแล้ว ขอบคุณ AIS ด้วย
เสียง ถ้าเสียงเบาๆก็เอาลิศกลับไปขอบคุณ
ครับ
AIS ครับ
มันต้องอย่างนี้
และแน่นอนครับท่านต่อไปก็ขอบคุณแพนคลินิกเพื่อความสวยสดใสและดูอ่อนกว่าวัยอย่างยาวนานแพนคลินิกยังไงก็สวย
เอาเสียงให้เพลง
ก็
ไม่มีเขาเราไม่มีงานนี้จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วพวกแกอ่านใครมาปั๊บเสร็จแกกรี๊ดดังๆเลยนะ
ถูกต้องครับ ครับ
เอาใจเขา พวกแกนี่ไม่โง่อ่ะ ต้องให้สอน
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
กล่องรับทีวีดาวเทียม GMMZ ครับใช้ได้กับทุกจานดาวเทียมชมฟรีกว่า
เนี่ย ใช่
220 ช่องกล่องเดียวเท่านั้นที่ชมยูโร 2012 ได้แน่นอนโทร 028418888
GMMZ แกฉลาดขึ้นนะ
และแน่นอนนะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าที่สุดแห่งโมเดิร์นไลฟ์สไตล์
อ้าว
ขอบคุณครับโซกิวบุฟเฟ่ปิ้งย่างบนสายพานสไตล์เกาหลีพร้อมขบวนซูชิขนมาให้อร่อยกันแบบไม่อั้นรับประกันความอร่อยโดยซูกิชิด้านบนชั้น
ขอเสียงมาขอบคุณด้วยนะสำหรับสายการบินแอร์เอเชียครับพร้อมเชื่อมคุณสู่เส้นทางบินหลากหลายกว่า
4 นะฮะ
75 เส้นทางด้วยฝูงบินเครื่องใหม่ในราคาที่ใครๆก็บินได้เสียงให้กับแอร์เอเชีย เอาล่ะตอนนี้ขอบคุณด้วยนะสำหรับเชฟโรเลตแคปติว่าครับดีเซลใหม่เหนือกว่าทุกการใช้ชีวิตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1734 และสุดท้ายขอบคุณ Ready ครับดื่มแล้วเครื่องดื่ม Ready อยากให้ทุกคนดูดีนะครับ Fit and Firm ดูได้ด้วย Ready Boost เครื่องดื่ม Ready Boost ปลูกความเป็นชายในตัวคุณครับ
และแน่นอนขอเสียงสปอนเซอร์ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
ขอบคุณด้ว ย และก็ต้องขอขอบคุณที่เซ็นทรัลพลาซ่าที่อุดรด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
ที่ให้สถานที่เรามา
และที่สำคัญขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่ทำให้เกิดงานวันนี้นะฮะแล้วก่อนกลับเราขอแจกรางวัลนะฮะประกอบด้วยเสื้อ
ถูกต้อง
EFM ถุงผ้า EFM ชุด gift set น้องอุ่นใจจาก AIS gift set จากแพรนคลินิก gift voucher จากซูกิชิ gift set จากเครื่องดื่ม
ครับ
Ready gift set จากกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ
อ่ะ
เอาไหม
เดี๋ยวให้ลิศเป็นคนมอบโชค ลิศขา
เอา
เอาไหม เอาอยู่แล้วล่ะพวกแกไม่งั้นแกไม่มากันหรอก
เราสงวนสิทธิ์แต่ทั้งหมดที่เมื่อกี้บอกไปคือ1รางวัลนะฮะ
ครับผม
หยิบมาเลยฮะ
7 อย่าง 1 รางวัลน้องฤทธิ์ล้วงครับตรงนี้ โอ้ยน้องฤทธิ์ล้วงขึ้นมาแล้วเอาละครับผู้โชคดีครับใครครับน้องฤทธิ์
ประกาศชื่อ
นายคชาภา
โอ้ย ไอ้นี่ก็เล่นตลอดเวลาครับผม
คณิษฐาจันทาครับ
คุณคณิษฐาอยู่ไหมฮะ
พวงมาลัยเอลิสอยู่ไหนฮะเก๋เอ็กแซกเก๋อ๋อเก๋อุ้มไว้
คณิษฐานะ คณิษฐานะ
<laughs> จะสนใจพวงมาลัย
คณิษฐานะ สองคณิษฐานะ เราจะคิดถึงคณิษฐานะครับ
อ้าวจับมาใหม่ฮะ
เรียบร้อย
ปรากฏว่ามีของมีเสื้อจาก EFM ถุงผ้าจาก EFM ชุด gift set จากน้องอุใจจาก AIS นะฮะ
ครับ ผม
gift set จากแพนคลินิก gift voucher จากซูกิชิ gift set จากเครื่องดื่มเรดี้ gift set จากกล่องรับสัญญาณทีดาวเทียม
ครับ
GMMZ
ถูกต้องและผู้โชคดีได้แก่
นายอาทิตย์บุญอภัยครับ
นายอาทิตย์ครับอยู่ไหมฮะ อาทิตย์นับ
3
อาทิตย์นับหนึ่งก่อนดีโอ
2 1 ครับ
อาทิตย์นับ สามเลยนะครับ สองอาทิตย์นับ เราจะคิดถึงอาทิตย์นะครับ โอ้ยหยุดวันเสาร์ด้วย ลิศมาครับหนึ่งครับผม
นางชื่นชมนะนางนั่งดูนางนั่งเป็นอะไรหนูจ้อง
ใช่ใช่ ถูกต้องนะครับผมป
นี่ หนูจ้อง
กติแค่เอาป้ายไฟมานะฮะปกติจะมีกระถางธูปประกอบรูปด้วย
ไอ้บ้า
ครับผม
ยังไม่ตายครับ
ครับผม
คนนี้นะครับ
นางร้องไห้
โอ้ยนี่ร้องไห้เว้ย
นางร้องไห้
ใช่เพราะ เหยียบตีนเหรอลูกใครเหยียบตีน อ๋อคิดถึง
โอ้แต่นางคิดถึงไปเอามาขึ้นมาให้ก่อนทีนึงมาแล้ว
จ้าจ้าโอ้ย ดู
อ๋อนางร้องไห้
สุดยอดอ่ะ เออ ดู
ซื้ออะไรมาอีกอะลูก
ปลาดุกซื้อปลาดุกมาให้
อ๋อซื้อเสื้อนางซื้อเสื้อมาให้
ครับผม ฮะมาซื้อปลาดุกมาให้พี่ลิศสองตัวเว้ย
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดู ใช่แต่พอมันกลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่นะ
คุณครับ
แม่พ่อไปก่อนมันออกนอกตลอดเลยมันไม่มีร้องไห้คิดถึงนี้เลยนะแต่เจอพี่ลิศมันร้องไห้ซื้อปลาดุกมาแจก
คนนี้ครับ พันออนโอมะคลังครับ
พันออน มีไหมครับ
ฉันว่าไม่แจกแล้ว
เดี๋ยว
พันออนนับ
ไม่คิดถึงนักเอามาแจกรางวัลเอามา
พันออนนับ พันออนนับ เราจะคิดถึงคุณพันออนนะครับพวกแกนับเร็วมากเลยนะ น้องลิศจับใหม่ที
ให้รีบจับมาทีละ5อันเลยไหมครับ
ได้
หนูร้องไห้ทำไม
จับมาทั้งสามอันแล้วกันใครอยู่เอานั้นโอเค
เป็นอะไรหนู
เอานะเขาดีใจมดดำ
อ๋อนางดีใจ
พี่มดดำคน
ถูก
แล้วเปิด
เขามีคนรัก
กูไม่ได้ถามมึงนะอยู่เฉย
ครับผม
หนู
เวลาพี่เห็นว่าดำตอนตี 2ตี 3พี่ก็ร้องไห้ ครับผม
ไม่เคยเห็นอยู่บ้านสักที โทรไป
พี่ร้องไห้เลยตี 2ตี 3อ่ะ จ้าเล็กจับมายัง
สิริยากรอินภูวาครับ
สิริยากรมาไหมครับ
ไม่มาแล้ว
สิริยากรนะ
มาแล้วนางมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ วมาเลย
ไหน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 วะ
แล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อนางอยู
นางอ่ยู่
โอเค่
นี ดู
เป็นเด็กมา
ถูกคู่ ชอบพี่ฤทธิ์มากี่ปีแล้วลูกลูกจ๋า ลูก เอ้ยฟังกันนะก่อนลูกเอ้ย ชอบพี่ฤทธิ์ไหม ชอบไหม ชอบอยากจะบอกพี่ฤทธิ์ว่าอะไรลูก แล้วชอบพี่ฤทธิ์ตรงไหน ว่ะฤทธิ์เขาชอบเองจริงๆว่ะพี่ก็ตื้นตันนะดีใจแทนเอง
ทำไมเหรอเขาไม่ได้ชอบเหรอ
แล้ว พี่ฤทธิ์นี่ทำให้เราแบบ มี inspiration แรงบันดาลใจเลยใช่ไหม ครับผมตรงนี้แล้วเพลงที่ชอบฟังมากที่สุดคือเพลง ครับผมอ่ะตรงนี้พี่ฤทธิ์อยู่นู่นลูกอยากกอดไหม ครับผม กอดไหมอยากกอดไหม ไม่เอาเหรออยากหอมไหม โอ้ และเป็นแฟนคลับพี่ฤทธิ์ใช่ไหม ยังรู้เรื่องเว้ยอยากกอดไหม
เอาของไหมลูก
พวกแกดูไว้
เอาของไหมลูก
พวกแกดูไว้ ต้องทำตัวอย่างนี้เข้าใจไหมอยากกอดพี่ฤทธิ์ไหมลูก เป็นผู้หญิงเว้ย มันต้องรักมันสงวนตัวกันหน่อย
อุ้ย
อะไร
นางโกรธนะที่รักของฤทธิ์น่ะนะ
ไหนอ่ะ
นางโกรธนางเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนางบอกเงี้ย
นี่เหรอ โอ้โหนี่ลักษณะล้มนี่เหมือนสิบล้อทับเขียดนะ ถ้าล้มทับไปลิฟเนี่ยโอเคเพราะฉะนั้นแล้ว ได้ของรางวัลขอเสียงปรบมือ
ใส่หมวกให้ลูกอ่ะ ป้า
นี่ชื่นชอบพี่ฤทธิ์ถือไว้เลยลูกไม่ต้องถือนะลูก เอาของไปอย่างเดียว นี่นะครับผมชอบพี่ฤทธิ์ไหมลูก ไม่ชอบเว้ยไม่ชอบเว้ยได้ของรางวัลเว้ยแจ่มนะฮะ
โอ้ได้เยอะเลยอ่ะ
ไม่ชอบพี่ฤทธิ์ไหม
ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือไปไหนแล้ว โอเค
ครับ
และแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งรางวัลประกอบไปด้วย เสื้อจาก EFM ถุงผ้า EFM ชุด gift set จากน้องอุ่นใจจาก AIS ครับ
ครับผม
gift set จาก Pan Clinic gift voucher จาก Sukishi gift set จากเครื่องดื่ม Ready gift set จากกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ gift set จาก Air Asia และตั๋วเครื่องบินไปกลับในประเทศ2ที่นั่ง1รางวัลเอาไหม
ประมาณมา
จะไปไหนก็ได้2ที่นั่ง1รางวัลคุณอยากไปไหนไปเลย
ปิดท้ายด้วยปากกาแม่เห็นแล้วตกใจอีก2รางวัลนะครับเป็นปากกาลูกเลื่อนแฟว
และแน่นอน
ครับผม
จ้ะ
นี่ปากกาแม่เห็นแล้วตกใจครับผมมี โลออนแม่เห็นแล้วใจหายเลยนะ
อะไรครับ
โลออนลูกกิ้ง มีประตูแม่เห็นแล้วร้องไห้
อะไรฮะ
ประตูลูกบิดว้าว พอแล้ว วันนี้พอแล้วพี่หาพอแล้ว
และ รางวัลใหญ่ของเราได้แก่
เด็กหญิง
โอ้ได้เด็กหญิงเหรอครับ
ครับ และพีพันธ์ใจพลครับ
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับไอ้โบ ไอ้โบ ไอ้โบ เพื่อนแม่งร้องอย่างนั้นตัวเองได้อะ
ใคร
อยู่เปล่าไอ้โบอยู่เปล่าอย่ามาแอบนะอย่ามาแอบใช่นะเดี๋ยวโดน
อยู่เปล่า ใครเหยียบตีนหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
ไม่มี
เหรอฮะ
จับใหม่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
สมน้ำหน้าอีโบมา ส่งแล้วก็หายไปไหนไม่รู้มัวแต่แป๊ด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 อยู่นั่นแหละ ผู้ชายคนเดียวแม่เอ้ย
ต่อไปครับ ขึ้นต้นด้วยนางครับแสดงว่ามีแฟนแล้ว
ครับผม
ทองคูณชัย คีนี
โอ้ย อ่านให้มันถูกนะเว้ย
ทองคูณชัยคีนีครับ
พี่ทองคูณชัยคินีครับอยู่ไหมฮะ
3
2พี่ทองคูณเรียบร้อย
จับไป
ไม่อยู่ครับ
ครับ จับทั้ง3ใบเลยนิด
ได้ครับ
ครับผม เอาล่ะผู้โชคดีที่จะท่านได้ท่านต่อไป
อันนี้รู้สึกจะเป็นเด็กครับอันนี้ลายมือ
ครับโอ้เด็กนิด
เหมือนเด็กครับ
ครับผมแต่อาจจะโตก็ได้
เดี๋ยวถ้าเขาโตมาแกจะหน้าแตกก็ลายมือเหมือนแกเหรอวะ
อ่ะ
อิสริยาพิทักษ์วาปีครับ
คุณอิสริยาครับอยู่ไหมฮะ อิสริยาน้องชื่ออะไรครับดีใจกันชื่ออะไรชื่อใกล้ๆกันเหรอ ชื่ออะไรนะ ออกคล้ายๆน้องเขาชื่ออะไร
อ๋อ
อิสริยาพร
3 2
มีไหมอิสริยา อิสริยาอะไรนะ กินนาลีไปขี้ไหมครับโอ้ย
อีบ้า
คนต่อไป อันนี้เป็นเด็กจริงๆครับ
ฮะ
เด็กชายสมพลชัยไทยสงฆ์ครับ
สมาพลสมาพลอยู่ไหน
สมพล
สุมาสมาพลอยู่ไหน เฮ้ยสมพลนะถูกแล้วแต่เขาเรียกเก๋ๆกลับบ้านแล้วสมน้ำหน้า เย้
ใครจะเอาวะสรุปเอาไหม
เฮ้ยมีอยู่แล้วล่ะ อ่ะต่อครับนิด
อ่ะอันนี้ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่พีรยศภัยอนันต์ครับ
พีรยศอยู่ไหมฮะ พีรยศไม่อยู่อ่ะต่อเลยครับ
ไม่อยู่จับไปครับ
เอาละใครอยู่บ้างวะ
สิริลักษณ์พิลาชัยครับ
อยู่ไหม เฮ้ยถามเลยว่าส่งแล้วไปไหนกันนะ ทำไมจับของรางวัลแล้วไม่อยู่กันและที่อยู่นี่ส่งป่ะ ส่งป่ะ อ่ะแล้วจะจับทำกล้วยทอดอะไรล่ะครับ โอ้ยต่อเลยเล็ก
พระเอ้ยณฤมลสัตตพันธ์ครับ
น้องนัทมนต์อยู่ไหมฮะ รู้ได้ไงไม่อยู่ อยู่เปล่า
อยู่ว่ะ
อยู่ไหม ถ้าไม่อยู่จั่วเดี๋ยวเจ้าจับ3 ใบครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะ
โอ้ยนึกว่าเล่นไพ่
เอ้านางหยุดร้องไห้แล้ว
อ่ะ
นางหยุดร้องไห้แล้ว
ก็น้องเลิกเหยียบตีนแล้วก็หยุดร้องสิครับโถเพื่อนเหยียบตีนแล้วก็หยิกก้น
อ่ะครับพนัสจำเนียนกุลครับ
นะครับ อยู่ไหมฮะคุณธนัทจำเนียนกุล
พนัสจำเนียนกุลไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่เราผ่านเลยนะครับ
จับอีก5 ครั้งไม่อยู่แจก
ห้าใบนี้ก่อนห้าใบนี้ก่อน
ลุ้นๆถ้า5 ใบนี้ไม่มีพวกแกเนี่ยจะได้เหมือนกับเราจะไปที่อุทยานมัจฉา
อะไรครับ
โยนของไปให้พวกแกเป็นปลาสวาย ครับผม
จุฬารักษ์พลพงศ์ครับ
จุฬาลักษณ์
เป็นอะไรใครเหยียบตีนใครจะตบอีบ้า
อีบอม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 ว่าอะไรอีบอมว่าอะไรอีบอมอยู่ป่ะอีบอมอยู่ป่ะไม่อยู่แร่
อะไร อะไร
ไหนมาแล้วครับมาแล้ว
อีบอมมาแล้วอีบอม
อะไรวะ ไอ้อีบ้าจะรู้เรื่องไหมล่ะ
มดดำมดดำมดดำ
เอาเขาขึ้นมาแล้วเหรอ
เจ้าตัวมาแล้ว ตาย อยู่เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวขอเพื่อนเอกนะครับเราไปลงชัก
อ่ะ
ทีมงานถ่ายรูปมา
ลักษณะเขาเรียกว่าการตื่นเต้นจนเม็ดตั้งนะครับผม
อะไรหนูเอาอะไร พวกหลอดขึ้นมาจะถ่ายรูปจะได้ถ่ายรอบหนึ่งมาใครจะขึ้นมา3 คนมาเร็วๆให้ถ่ายรูป พ่อ
ใจเย็นใจเย็น ลักษณะเหมือนจะข้ามเข้าชายแดนเลยนะเนี่ย
เอาเรียกเพื่อนมา
โอ้ยอีกคนนึงมีเพื่อนไหมเพื่อนอีกคน ครับผมสุดยอดเลย
ใครมีของขวัญมาให้ลิศฮะใครจะให้พวงมาลัยก่อนเอามาฝากฉันไว้
ครับผม
โอ้อย่าฝากครับอย่าฝาก
ตรงนี้
นี่ค้างเงินอยู่เดี๋ยวเงินหายครับ
ครับผม นี่เขาค้างตังกันอยู่จริงๆนะ 3,000 นะ
มันจิตค่าหวย
ผมโอ้ย
วันนั้นเล่าเรื่องหวยฉันบอกไอ้ลิศแกต้องเอาเงินแกมาซื้อหวย
ครับ นะฮะอยู่เชียร์
เดี๋ยวก่อนจะค่อยมอบนางจะไม่
พี่ฤทธิ์มากี่ปีแล้ว
เอาหนูเป็นอะไรคะ
จะ 3 ปีแล้วนะชื่อ
ครับ
น้องแพรวอันนี้น้องอะไรคะ หนูดี แล้วเราล่ะ แพมอ๋อชื่อหลอมแหลมหลอมแหลมนะครับผมชื่อน้องแพมนั่นเองนะฮะ
ไอ้นี่ถอดเสื้อเหรอ
อ่ะ
ใช่ครับ
ถอดทำไมวะ
เอ้า
เซ็กซี่ครับคุณ
ถูกต้อง
ช่วงไหนวะ ถ่ายรูปหนูจะถ่ายรูปไหมคะลูก
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
หนูเป็นอะไรล่ะลูก
โอ้ยของขึ้นน่ะคันนะพี่เอ้ย
ถ่ายรูปไหมคะ
กอดได้ นี่ใส่เหล็กดัดกลัวขโมยเข้า
เอากล้องนางอยู่ไหนไปถ่ายให้นางหน่อย
ครับผมกล้องมากล้องมา
ใครจะถ่ายให้นางคนหนึ่งเร็วเร็ว
ใส่เหล็กดัดกันหมดเลยนะครับผมกลัวขโมยเข้าปากกันเหรอครับ ฮ่าฮ่าฮ่าตรงนี้ถ่ายรูปไว้มดดำ
เอากูจะไปถ่ายไปแล้วนะ ไปจะไปถ่ายเขาสิ
โอ้ยแม่ใช้ไม่รู้ใช้ไม่ดูคนเลยใช้พี่มดดำมาดู ไม่เป็นไรนะใจเย็นนะนิโม ครับผม
นี่มาจากไหนกันอ่ะ
มาจากอุดร
อ๋ออยู่อุดรกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เอา
สุดยอดนะครับเทิดทูนเจ้าชีวิตนะครับพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์ เอารูปติดหัวเตียงนะครับ
อ๋อนางร้องไห้อีกแล้วนะคะ
จูบเช้าจูบเย็นนะครับผมสุดยอดโอ้ยแม่ ร้องไห้ร้องไห้
หนูไอ้ฤทธิ์ไปเรียนลูกมันไม่ได้ไปตายลูก
หนูรู้ หนูตื้นตันนะพี่มดดำพี่มดดำไม่เข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับหรอก
อ๋อนางดีใจนางดีใจ นางดีใจ
ความรักจริงๆกับเงินทองที่ซื้อเอาไม่เหมือนกันหรอกครับ
ไหนอะไร เอามาถ่ายให้เขาหน่อยนะจะถ่ายอีกรูปหนึ่ง
โอเค
โอเค หนู
โอเคขอเสียงปรบมือด้วย เดี๋ยวให้มดดำมอบเลยนะฮะ
หนูจะทำโฟโต้อัลบั้มเหรอลูก
ครับผม
ครับลูกเอาไปเอาไปเลยลูก
เดี๋ยวมอบของก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกล้องนิดนึง หนูดีถ่ายไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันเดี๋ยวขออนุญาตมอบของถ่ายรูปหรือว่าพวกแกไม่เอาถ่ายรูปอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเอาถือของให้พี่นิดนึงนะคะ
รีบมอบอันนั้นแล้วนะ
อัพให้ไปแล้วครับ
โอเค
ที่เหลือเดี๋ยวพี่จับเองนะเอ้าตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียไปไหนก็ได้สองที่นั่งเอาไปเล
มอบไป
ย เอาอีพวกขี้ฉาโหเขาทำไมวะ
เอาน่ะไม่เป็นไรหรอกเขาก็อยากได้
เอ้าตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียให้เขาเลยสองรางวัล
ถูกต้อง
เงียบกริบเลยเว้ยคนนี้
นะครับมา
ตุ๊กตาใครจะเอา
นะครับผม
ให้เพื่อน
ให้น้องนิดมอบอุ่นใจจาก AIS
ลิจับไม่ได้โอเค เอานี่เลดี้บูธ
ครับผม Ready Boot
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณ
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณพี่ชาวชอบกินแล้วแบบมัน
อันนี้
ตลอดปลุกความเป็นชายในตัวคุณขอบคุณแพนคอสเมติกด้วย
แพงคอสเมติก และนี่
และสุดท้าย
ซูกิชิบาร์บีคิวเกาหลีละจะใช้กับไม่ใช้พี่จะใช้เองเอา